สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาที่บ้านใหม่นะคะเพื่อนๆ วันนี้คุณแม่ก็จะมารีวิวให้ดูจ้าช่างขึ้นโครงหลังคาค่ะ ช่างกำลังขึ้นโครงหลังคากันแล้วนะคะ เพื่อนๆขึ้นโครงเหล็กแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นข้างหลังนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปถ่ายข้างหน้าให้ดูนะจ๊ะ ช่างก็เดินอยู่ข้างบนนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ ฝนก็แกล้งนะคะ พอฝนตกช่างก็เก็บสายไฟค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ ช่างก็กำลังขึ้นโครงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เรามาดูด้านข้างกันค่ะ นี่เลยค่ะ ทรงปั้นหยานะคะเพื่อนๆ บ้านคุณแม่ทรงปั้นหยาค่ะ ทรงปั้นหยานะคะ <laughs> ใหญ่มากๆเลยค่ะ คุณแม่ก็ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ย ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เมฆไม่สวยนะคะเพื่อนๆ จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ บ้านเราก็จะติดกับบ้านจัดสรรนะคะ บ้านจัดสรรนั้นถมเลยปลูกเลยนะคะเพื่อนๆ พอถมปุ๊บก็ขุดตอหม้อกันเลยนะจ๊ะ หลังละ1.9 ล้านนะคะ เดี๋ยวก็ซุดหมดค่ะ ของคุณแม่นี่ทำแบบดีเลยนะจ๊ะ มาตรฐานเลยค่ะ ตอกเสาเข็มด้วยนะจ๊ะ2ต้น คุณแม่ก็มารีวิวให้ดูจ้า ใกล้จะเป็นความจริงแล้วค่ะเพื่อนๆ อีก 2-3 เดือนน่าจะเสร็จค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเอากระเบื้องมาลงนะคะเพื่อนๆ นี่เหล็กก็ยังไม่หมดนะ ต้องทำอีก เหล็กแบนๆ เอามาตีอะไรมั่งก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาถ่ายทำให้ดูบ่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยจ้า เพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้คุณแม่ด้วยนะคะ และอีก 3-4 วันคุณแม่ก็จะไปหาค่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ อีก20กว่าวันนะคะ เขาถึงมาเอาไม้ออกจากที่เทปูนไว้แล้วนั่นนะคะ อีก20วันเนี่ย เขารอให้ปูนเซ็ตตัวก่อนนะคะ ถึงจะมาแกะแบบที่ค้ำยันปูนออกค่ะเพื่อนๆ ที่เขาตีละตุ๊กตาไว้ค่ะ เขาเทปูนไว้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ แต่คุณแม่ก็จะต้องถมที่ดินข้างนอกนี่อีกนะคะ เพราะมันเตี้ยกว่านะคะเพื่อนๆ อีกประมาณ50คันรถจะเต็มหรือเปล่า เพราะว่าคุณแม่ถมไปนี่ก็ หมดไปเยอะเหมือนกันนะ เกือบ200-300คันค่ะ น่าจะถึง300กว่าคันแล้วนะคะเพื่อนๆ 300คันยังไม่ได้เต็มเลยนะคะ น่าจะตก400คันนะคะเพื่อนๆ ถึงจะเต็มที่ตรงนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ หนูมาเอาตังค์นี้แล้ว มาเอาตังค์นี้แล้วแม่ซื้อให้ ไปกินไปกิน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย ใครจะเอาอะไรบอกเลย ซื้อไอติมให้ช่างกินค่ะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย